ผู้ชายที่ตาบอดคนหนึ่งกำลังจะใช้ลิฟต์ตัวนี้ เมื่อลิฟต์เปิดออกมา ข้างในไม่มีคน แต่หมาของเขาเห่าตลอด เหมือนว่าอยากเตือนเจ้าของอย่าเดินเข้าไป แต่เขาคิดว่าหมาตัวนี้เห่ามั่วแล้ว และเอขาก็ช่างมันก้าวเข้าไป แกพยายามจับเชือกผูกกับหมา แต่แกสะดุดเท้าตกลงข้างล่าง ตายคาที่ นายยามได้พบเห็นการผิดปกติของลิฟต์และส่งกำลังไปตรวจ เมื่อพวกเขามาถึงเห็นลิฟต์เปิดอยู่ แต่ข้างในไม่มีตัวลิฟต์ นายยามคนหนึ่ง มองลงไปเห็นหมาของผู้ชายเมื่อกี้ มันตายไปแล้ว ขณะที่เขายังไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้นนั้น อยู่ดีๆประตูลิฟต์ได้ปิดเข้ามา หัวของเขาถูกติดอยู่ในลิฟต์ เพื่อนร่วมงานเข้าไปช่วยดันประตูออก แต่ไม่มีประโยชน์ เพราะประตูลิฟต์ไม่ขยับสักนิด แต่ตอนนี้จากข้างบนลิฟต์กำลังลงมา สองคนยังพยายามใช้หมดกำลังที่มีดันและดึง ส่วนหัวของนายยามยังติดอยู่ พอเห็นลิฟต์กำลังลงมา เขาหอวาดกลัว เสียสติไปหมด เพื่อนของเขามองเห็นเหตุการณ์อ้าปาก ถึงกับอึ้งเลยทีเดียว นายยามที่ติดหัวนั้นได้เสียชีวิตไป เรื่องพวกนี้ทำให้สื่อสนใจ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เกิดเรื่องที่ว่าพวกกลุ่มคนท้องก็เข้าไปในลิฟต์ เมื่อพวกเขากำลังเม้ามอยกันนั้น อยู่ดีๆลิฟต์ก็ตกลงไปด้วยความเร็วสูง ทุกคนก็รู้สึกถึงความอันตรายที่เกิดขึ้น และลิฟต์หยุดกระทันหัน ทุกคนต่างก็หวาดเสียวไปหมด ก่อนอื่นโทรศัพท์ฉุกเฉินในลิฟต์ก็ใช้งานไม่ได้ แม้ว่ามือถือก็ไม่มีสัญญาณ นอกจากนั้นข้างในก็ร้อนมาก บางคนเหมือนเป็นบ้าเลยทีเดียว ในห้องยามได้ทราบเหตุ จึงเรียกช่างมาซ่อมเพื่อช่วยคนในลิฟต์ ยามได้ตัดไฟไว้ก่อน จากนั้นช่างซ่อมใช้กุญแจเปิดประตูลิฟต์ออกมา แต่ทำยังไงประตูก็เปิดไม่ได้ เมื่อมีคนคิดจะใช้ขวานทุบประตูออกมา อยู่ดีๆลิฟต์ได้กลับทำงานปกติ เรื่องนี้ช่างแปลกยิ่งนัก บริษัทลิฟต์ได้ส่งคนไปตรวจดู ผู้จัดการตึกมาถึง เขาเสนอให้พนักงานต้องรายงานผลภายใน1 ชั่วโมง เพราะว่าลิฟต์ตัวนี้อยู่ในตึกที่สูงสุดของเมืองแห่งนี้ แต่ละวันต้องรับใช้มากกว่า 30,000 คน เจ้าหน้าที่ที่ชื่อเฟลิกซ์ทำการตรวจลิฟต์ แกพบว่าทุกอย่างในลิฟต์ปกติดี แล้วเขาพร้อมเจ้านายไปรายงานให้ผู้จัดการทราบ จากนั้นลิฟต์ก็ได้ใช้งานปกติ หลังจากนี้มีเรื่องมีไม่ดีเกิดขึ้น บนถนนที่หนาแน่นรถ มีผู้ชายสองคนที่เล่นโรลเลอร์เบลดบนถนน พวกเขาเข้าไปที่จอดรถแต่คนหนึ่งถูกรถชน อีกคนหนึ่งได้รีบออกไปก่อน คนที่ถูกรถชนนั้นล้มลงพื้น แต่ข้างในที่จอดรถ ไม้ปัดฝนของรถยนต์ทุกคันอยู่ดีๆตั้งขึ้นมา และแล้วลิฟต์จากข้างหลังเขาก็เปิดออกมา ดูดเขาเข้าไปข้างใน เมื่อลิฟต์ปิด ทุกอย่างก็กลับมาปกติเหมือนเดิม ลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่ 86 เมื่อลิฟต์เปิดมา ผู้ชายคนนั้นก็พุ่งออกไป ตกลงไปข้างล่างตึก และตกต่อหน้าเพื่อนของเขา ทุกคนต่างก็หวาดกลัวไปหมด เมื่อถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ทางตำรวจก็รู้สึกไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าชายคนนั้นได้ทะลุกระจกที่ทนทานแบบนี้ได้ คดีนี้ผ่านไปยังไม่นาน เวลาต่อมาเด็กหญิงที่อยู่ในโรงเรียนก็หายตัวไป เด็กหญิงนั่งเล่นต่อหน้าลิฟต์ ตอนนี้ประตูลิฟต์เปิด ออกมาลิฟต์ขึ้นไปเรื่อยๆเด็กน้อยอยากรู้อยากเห็นเข้าไปดูทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดดังคุณครูรีบไปดูเด็กหญิงยังปลอดภัยดีมีแต่ตุ๊กตาของเด็กที่ถูกพังดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเด็กหญิงตัดฉากมาที่เฟลิกซ์หลังจากการดูข่าวเกี่ยวกับลิฟต์ในตึกแกกลับบ้านไปดูข้อมูลเกี่ยวกับลิฟต์ตัวนั้นตอนนี้นักข่าวที่ชื่อแอนนามาหาเขาเธอก็อยากสืบสวนเรื่องนี้เหมือนกันแอนนาเอาคลิปที่ได้มาจากเหตุการณ์ที่ลานจอดรถออกมาจากการดูเวลาเกิดเหตุเธอพบมีเบาะแสที่สำคัญก็คือจากชั้นจอดรถขึ้นไปชั้นที่ 86 เวลาลิฟต์ขึ้นไปแค่ 2 วินาทีนี้คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะปกติต้องใช้ 42 วินาทีที่ขึ้นไปชั้น 86 ฉะนั้นลิฟต์ตัวนี้มีปัญหาแน่ๆพวกเขาไปหาเจ้าของบริษัทผลิตลิฟต์ตัวนี้เพื่อสัมภาษณ์พวกเขาพบว่าคนนี้มีพฤติกรรมที่แปลกๆแกบอกให้พวกเขาอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้จากนั้นขับรถออกไปพอถึงวันถัดไปผู้จัดการตึกสูงเข้าไปในลิฟต์แกพบว่าข้างบนมีน้ำหยดลงมาแกเงยหน้าขึ้นไปเห็นมีศพคนตกลงมานั่นก็คือเจ้าของของบริษัทผลิตลิฟต์เฟลิกซ์และแอนนารีบเข้าไปในตึกพวกเขาได้ยินข่าวว่าเจ้าของบริษัทลิฟต์เป็นผู้ต้องหาองคดีคนตายเป็นนักเล่นโรลเลอร์บัลเลตก่อนหน้านั้นทางตำรวจให้การว่าเขามีปัญหาทางจิตใจแต่เฟลิกซ์ไม่เชื่อกับข่าวแบบนี้แกกับแอนนาตัดสินใจเข้าในเน็ตหาข้อมูลพวกเขาพบข่าวของนักชีวภาพพวกเขาสงสัยคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับลิฟต์ตัวนี้เขากำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับชิปชีวภาพนั่นคือการฝังสมองของปลาโดฟินเข้าคอมพิวเตอร์แสดงว่าคอมพิวเตอร์จะมีความรู้สึกเหมือนสิ่งที่มีชีวิตเฟลิกซ์สงสัยว่าลิฟต์ตัวนั้นได้ฝังชิปเข้าไปอีกอย่างเมื่อเช้านักชีวภาพนั้นก็ปรากฏตัวที่เกิดเหตุพวกเขาตัดสินจะติดตามเบาะแสนี้เพื่อสืบสวนทางตำรวจคิดว่าเรื่องนี้สิ้นสุดไปแล้วจึงให้ลิฟต์ใช้งานปกติขณะนี้ลิฟต์เต็มไปด้วยคนมีคนพบว่าลิฟต์ไม่เคยหยุดจอดแต่ละชั้นเลยนอกจากนั้นมันยังขึ้นไปด้วยความเร็วสูงขึ้นทุกคนหวาดเสียวอยู่ดีๆพื้นของลิฟต์เปิดออกมาหลายคนตกลงข้างล่างสุดท้ายลิฟต์ขึ้นไปทะลุเพดานของตึกสูงเรื่องนี้ได้ทำให้ประธานาธิบดีสนใจแกคิดว่าเรื่องนี้เป็นผลงานของพวกก่อการร้ายและส่งหน่วย FBI ไปสอบสวนตำรวจหน่วยพิเศษก็ได้ส่งไปที่ตึกทันทีส่วนแอนนาและเฟลิกซ์ก็เข้าไปด้วยเฟลิกซ์ขึ้นไปห้องควบคุมที่ชั้นสูงสุดแกเปิดประตูและเข้าไปในลิฟต์ลิฟต์ลงไปด้วยความเร็วสูงเฟลิกซ์ต้องทำลายแหล่งไฟฟ้าก่อนทางตำรวจตอนนี้ก็พบอะไรที่ผิดปกติแล้วพวกเขารีบไปดูเฟลิกซ์ขึ้นไปหลังคาของลิฟต์แกสตาร์ทไฟฟ้าสำรองเฟลิกซ์พบเห็นอะไรสักอย่างแกไม้หมวนตอนลิฟต์หยุดไปก่อนเมื่อเขามองไปรอบๆอยู่ดีๆมีมือของคนอื่นโผล่มามีของเหลวที่เหนียวที่หยดลงมาแกแกะตู้ไฟฟ้าออกมาแกพบว่าข้างในมีหัวใจดวงที่ใหญ่มากมันไม่เกินคาดจริงๆแกใช้ไม้แทงเข้าไปอย่างแรงตอนนี้รอบตัวลิฟต์มีกระแสไฟฟ้าจากนั้นมันเกิดมีไฟลุกขึ้นตกลงไปที่ของเฟลิกซ์เหมือนว่ามันอยากฆ่าเฟลิกซ์แล้วแกหลบไปข้างหนึ่งลิฟต์อีกตัววิ่งขึ้นไปแกโดนเชือกมัดเท้าในวินาทีที่อันตรายเฟลิกซ์แกะเชือกออกไปเม คือตกลงไปข้างล่าง แกโชคดีที่จับได้ไม้เหล็ก แกเปิดประตูลิฟต์ออกไป หาอาวุธที่แรงกว่าเพื่อทำลายมัน แกขโมยปืนพ่นไฟ แล้วเดินไปที่ชั้นเก็บหัวใจ แกะประตูออกไป มองเห็นหัวใจที่ร้ายแรงของมัน ขณะที่กำลังถือปืนเตรียมยิงนั้น อยู่ดีๆมีคนจี้ปืนเข้าตัว เฟลิกซ์นั่นก็คือนักชีวภาพ เฟลิกซ์ฉวยโอกาสแย่งปืนของเขาออกจากมือ สองคนมอสู้กันอย่างดุเดือด เหมือนว่าเฟลิกซ์หมดแรงไปแล้ว เมื่อใกล้ตกตัวลงข้างล่างแอนนามาช่วยพอดี เฟลิกซ์ลุกขึ้น ถือปืนพ่นไฟ นักชีวภาพขอร้องสองคน แกพูดว่านั้นเป็นการทุ่มเททั้งชีวิตของเขา ตอนนี้ตำรวจมาถึง เฟลิกซ์ต้องวางปืน แต่ขณะนั้นมีเชือกจากข้างในลิฟต์โผล่ออกมาดึงตัวนักชีวภาพเข้าไปจุดส่วนเฟลิกซ์ก็ถูกเชือกมัดเอท้าดึงเข้าไป เวลานั้นแอนนาถือปืนเข้าไป แกเล็งปืนทำลายหัวใจร้ายทั้งหมดตัวเฟลิกซ์ถูกโยนออกไป อันตรายก็พ้นไปเรียบร้อย หลังจากเรื่องนี้เฟลิกซ์และแอนนาเกิดมีความรักอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเราไม่อาจปฏิเสธการจินตนาการของผู้กำกับหนังเรื่องนี้ ไม่มีใครคิดได้ว่าลิฟต์จะมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ ดูหนังเรื่องนี้เสร็จแล้ว พวกคุณจะกล้าใช้ลิฟต์อีกหรือไม่